สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไป survey เส้นทางตอนกลางวันนะครับ เพื่อที่คืนนี้ เราจะมานอนดูช้างกันนะครับ ช้างป่าที่ไม่รู้ว่าเขาจะเดินออกมาให้เราเห็นไหม แต่เราจะไปดูกันครับ ครับก็ มาถึงแล้วนะครับ โอ้ ร้อนมากๆเดินทางมาถึงนะครับตอนนี้ก็อยู่ บนห้างนะครับซึ่งก็ไม่สูงมากเท่าไหร่ แต่ก็ประมาณสัก4 เมตรได้นะครับ 4-5 เมตรได้ประมาณนี้นะครับ ก็ บริเวณนี้เป็น ป่ามันสำปะหลังนะครับ ครับแล้วก็ด้านนอกนู้นนะครับก็จะเป็น นาข้าวนะครับ ซึ่งอยู่ติดกับป่าเลย อากาศเย็นสบายลมหนาว พัดมา คาดว่าค่ำคืนนี้นะครับ คงจะต้อง หนาวแน่ๆนี่ก็นอนได้ประมาณ2 คน เดี๋ยว ผมต้องเอาเปลมา เสร็จแล้วก็ต้องขึ้นไปนอน ไปผูกบน ต้นไม้นี่นะครับ บนต้นไม้นี่ อีกชั้นหนึ่งนะครับ หนึ่งเพื่อความปลอดภัย สองเพื่อที่จะ มองเห็นชัดๆนะครับ นี่นะครับบริเวณรอบๆก็มีป่ายูคาลิปตัสแล้วก็ ป่ามันสำปะหลัง ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นแหล่งอาหารของช้างป่า นะครับ แล้วก็ ด้านโน้นนะครับ ก็จะเป็นป่าแล้วครับ จะเป็นป่า เดี๋ยวทริปหน้าเราจะ เดินสำรวจป่าข้างในนู้นนะครับลึกกว่านี้อีก ก็น่าเที่ยวป่านะครับ ท่านผู้ช่วยนะครับท่านก็ มี ไร่ข้าวนะครับปลูกไว้ที่นี่ ท่านก็เลยมาทำห้าง เอาไว้ ที่จะ ดูสัตว์ป่านะครับไม่ให้เข้ามา กินผลผลิต ของท่านนะครับ ผมก็เลย จะอาสา เข้ามา นอนเป็นเพื่อนนะครับก็คืออยากดูช้างนั่นเอง นะครับเขาบอกว่าเห็นทุกคืนเลยนะครับก็ อันตรายอยู่นะครับช้างป่า มันไม่ได้เชื่อง นะครับแต่ว่าเพื่อความตื่นเต้นของชีวิต <laughs> ก็อยากเห็นช้างป่านะครับ บ้านผมก็อยู่ที่นี่แหละแต่ว่าไม่เคยเดินทางเข้ามาเลย เมื่อตะกี้นะครับผมเดินทางไป ผิดสายผิดเส้นนะครับก็เข้าป่าลึกเลยเข้าไปทางโน้นนะครับปั่นจักรยานนะครับก็มีทางน้ำไหลมีอะไรพวกเนี้ยมันก็ จักรยานนะ มันก็เหนื่อยเอาการเหมือนกันครับ ไปถึงในป่าแล้วก็เลยโทรถามว่าเอ๊ะทำไมไม่เห็นห้าง เขาบอกว่ามาผิดทางโอ้โห ต้องปั่นกลับมาอีกนะครับปั่นกลับมาอีกติดต่อได้เรียบร้อยก็ปั่นกลับมา ก็มาทาง นี้แหละครับมาถูกที่แล้ว ก็ปีนขึ้นมาดูก่อนนะครับว่าสภาพ ค่ำคืนนี้เราจะนอนที่นี่เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง โอ้โหลมเย็นมาก คาดว่า คืนนี้ หนาวนะครับหนาวแน่นอนเลยครับ ค่ำคืนนี้นะครับก็ต้องเตรียมอุปกรณ์มาให้ครบนะครับเสื้อกันหนาวกางเกงขายาวนะครับมาสบายๆไม่ได้แล้วนะต้องเตรียมอุปกรณ์ต่างๆนะครับอะไรที่ติดไม้ติดมือมาได้ก็จะขนมา เราจะมาดูช้างป่าว่า มันจะตื่นเต้นขนาดไหนนะครับจะเห็นหรือเปล่านะครับเราก็ต้อง ดูค่ำคืนนี้ เมื่อกี้เหงื่อแตก โอเค เดี๋ยวคืนนี้เราจะกลับมาอีกรอบนึง นะครับมา แล้วก็ผูกเปผูกอะไร แล้วก็คอยดู ค่ำคืนนี้ลุ้นกันนะครับลุ้นไปด้วยกัน เอาละครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บนห้างแล้วนะครับ ผมก็หวังว่า คืนนี้ ผมอาจจะ ได้เจอ นะครับอาจจะได้เจอเพราะว่าเมื่อคืนเขาเดินมาแล้ว เขาต้องกลับมาอีกแน่นอน เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันนะครับ ว่าเราจะไปเจอเขาหรือเปล่า ก็เอาใจช่วยนะเอาใจช่วยการนอน บนห้าง ก็ อากาศนะครับ หนาวเหมือนกัน ช่วงนี้ ยิ่งดึกนะครับยิ่งหนาวอากาศยิ่งเย็นมาก ก็เป็นเสน่ห์ของ การ นอนในป่านะครับ หากมีโอกาสนะครับ อยากจะมา เที่ยวป่า นะครับเราอาจจะได้ร่วมทางกัน เดี๋ยวเราจะทำเส้นทางเดินป่า เส้นทางที่จะ ท่องเที่ยว ในป่า แบบเดินไป ศึกษาธรรมชาติไป แล้วก็ นอนค้างป่าสักคืนหนึ่ง แคมปิ้งในป่าสักคืนหนึ่ง ตอนเช้าก็ เดินอีกเส้นทางหนึ่งออกมา ตอนนี้ลมแรงมากเลยนะครับ คิดว่าลมคงจะเข้า ในกล้องนี้คงจะ ดังอย่างแน่นอนยังไงต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ครับตอนนี้ มาแล้วนะครับ เราก็จะ เดินไปดูกัน ไหน
ลิงนะ
ฮะ
ลิงนั่นนะ
อยู่ไหนอะ
ไปเลยไปเลย
ไป ตามไปแม่เดินไปโคคณะนั่นน่ะ ไปไปกันกันกัน โอ้ย ไปไปลมเลยไป ไปไปไป ไป
ตอนนี้เรากำลังผลักดันช้างป่านะครับเข้าป่า นะครับ เจ้ารั่วเจ้ารั่ว
ไหน
ว่าปลาเขาไม่ดึงบ่ มันตุ้งมานี่เลย วิ่งปลาเขาวิ่งมา ว่ามันนั่งหลับพากันหลับบ่
นั่นแล้ว
นี่เป็น ร่องรอย เดินมา ครับเมื่อกี้ก็ เราได้ไปไล่ช้างมานะครับ วิ่งเข้าป่าไปแล้ว ไม่รู้ว่าจะมาอีกรอบหรือเปล่า นะครับเดี๋ยวก็ต้อง คอย ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับคอยส่องดูอีกครั้งหนึ่ง ก็เสียงจะสังเกตง่ายๆนะครับจะมีเสียงหักไม้หักอะไร ดังมาก่อน แล้วเราจะลุกขึ้นมาเพื่อที่จะส่องไฟหา อีกรอบหนึ่งถ้าเขากลับมานะครับถ้าไม่กลับมาก็ น่าจะเห็นรอบเดียว เจอแล้วครับผู้ชมครับ เจอแล้วครับผู้ชมครับ
ตัวนี้อย่างเร็วเลย
ไก่เลยดึงกลับไปเลย ปลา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  ไปใกล้เลย
เห็นไหมเห็นไหม นะครับตอนนี้ กำลังเข้ามาที่ ไอ้นี่ชื่ออะไรนี่
สร้างมาพี่เบิดแล้วสร้าง
ไหน
ตามที่ตูเลยแหละ ไปใกล้เข้าไปอีกเข้าไปเลย
ตอนนี้เดินไปทางโน้นแล้ว
คนละตัวนะ
เนี่ยครับ มองเห็นหรือเปล่า ไหน นู่น นี่นะครับนี่นะครับพี่น้องครับ ท่านผู้ชมครับ
นี่ตัวจะบกเนี่ย ไปแล้วขึ้นไปแล้วเอารถถอยเลยนะ
นี่กำลังข้ามไปนะ
มันลบน้ำ
อืม
มันลบน้ำเลยไปดู น้ำอะไรเป็นน้ำแท้
นี่ ไหนไหนไหน
ขึ้นไปวันนี้บนเนินนี่
ตัวนี้แหละจอบกินมองเฮาคุยกันน่ะ
เออนี่แหละ
นี่แหละตัวน้อย
มาเดี๋ยวเราไป
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้โห เสียงขู่
เห็นนี่แหละตามทางนี่แหละ ไปเลย แอดเท่าอยู่นั่นแหละ มุนไหนหอใบตู มามามา
โอ้ โอ้
ตัวนี้เร็วตัวนี้ ตัวน้อยเร็ว
ครับตอนนี้ก็เวลา เที่ยงคืน 30 นาทีเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ก็เพิ่งกลับจาก วิ่ง ไล่ช้าง แล้วก็วิ่งไปวิ่งมาช้างวิ่งไล่นะครับ ก็ ตื่นเต้นมากใครอยากจะตื่นเต้นแบบนี้นะครับ ก็เชิญได้นะครับ เกือบเอาชีวิตไม่รอด <laughs> เพราะตอนแรกก็มองเห็นเขาอยู่ดีๆนะครับวิ่งไปวิ่งมา ถูกเขาวิ่งไล่นะครับแล้วมองหาอะไรไม่เห็นเลยครับ ก็มองหาเพื่อนๆอย่างเดียวไฟอยู่ตรงไหนวิ่งหาอย่างเดียวเลยครับตอนนี้ ก็โอ้โหหมดเรี่ยวหมดแรงกันไปหิวข้าวเลยนะครับตอนนี้เที่ยงคืนกว่าๆแล้วเที่ยงคืนครึ่งแล้ว โอเคเดี๋ยวเรารอดูต่อไปครับ สวัสดียามเช้าครับ ตอนนี้ก็ เวลา 5:43 น.นะครับ ก็หนาวมาก เมื่อคืนก็ ไปไล่ช้างกัน2 รอบ มีรอบที่3อีกครับไม่ได้ลงไปแล้ว ตอนนี้ก็ฝน เริ่มจะตกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะออกจากป่าได้หรือเปล่า แต่คิดว่า เดี๋ยวก็คงหยุด ตอนนี้ก็หนาวมากนะครับได้รสชาติจริงๆเลยนะครับ ทั้งตื่นเต้นทั้ง หนาวทั้งฝนตกนะครับได้ทุกอย่างเลย <laughs> ครับ แล้วพบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ตื่นเต้นดีนะครับ ขอให้โชคดีครับ